เมื่อข้าพเจ้าได้ยินคำบอกเล่าเสียงชาวบ้านที่หมู่บ้านสันติหนึ่ง อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ได้บอกว่า ข้าพระพุทธเจ้า น้ำที่นี่แรงมาก แรงจนทำให้ท่อน้ำแตกอยู่เป็นประจำ พระพุทธเจ้าค่ะ และเมื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงได้ยินเช่นนั้น จึงรับสั่งว่า ถ้าเช่นนั้น ทำไมไม่เอาน้ำที่มีมากมาทำเป็นไฟฟ้าใช้กัน และนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดโรงไฟฟ้าพลังน้ำบ้านสันติแห่งนี้ เนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า ทรงสนพระทัยเรื่องน้ำ เพราะพระองค์ทรงทราบว่าเป็นปัญหาสำคัญของเกษตรกร โดยพระองค์ทรงมีพระราชดำริมากมายเกี่ยวกับการจัดการน้ำ เพื่อให้เกษตรกรมีน้ำในการทำการเกษตรอย่างเพียงพอ และในเวลาเดียวกัน พระองค์ยังทรงมีพระราชดำริให้นำน้ำที่กักเก็บเอาไว้มาใช้ประโยชน์ในการผลิตพลังงานไฟฟ้า แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถในการใช้ทรัพยากรแบบองค์รวมเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด จากเขื่อนภูมิพลแห่งแรกของประเทศไทย สู่เขื่อนกักเก็บน้ำอีกหลายแห่งทั่วประเทศ และที่นี่เขื่อนบางลาง อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา โดยเขื่อนบางลางเป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกของภาคใต้ เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างอย่างแท้จริง
ท่านก็ทรงดำริในเรื่องของเกษตรทำยังไงให้มีน้ำเพียงพอที่จะไปจ่ายกับเกษตรกร ท่านก็ดูดูแล้วว่าการกักเก็บน้ำเนี่ย มันน่าจะดีที่สุดเพื่อที่จะยังประโยชน์ เวลาช่วงที่หน้าแล้งหรือว่าหน้าฝนเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปบริหารจัดการตรงนี้ได้นะครับเขื่อนบางลางเนี่ยเป็นเขื่อนแรกของภาคใต้นะครับ ที่ท่านทรงเสด็จมานะครับ แล้วก็ยังประโยชน์ในส่วนของเขื่อนบางลางเนี่ยเป็นอย่างมากเขื่อนเราก็ได้สนองตามพระราชดำริของท่านนะครับในเรื่องของการยังประโยชน์ให้ประชาชนในจังหวัดภาคใต้เราเนี่ยนะครับ ก็พอเราก็น้อมนำตรงนี้มา แล้วก็มาบริหารจัดการในเรื่องของน้ำให้ดีที่สุด การผลิตไฟฟ้าของเราเนี่ยเป็นเรื่องรองๆเลยนะ เราจ่ายไฟให้กับไฟฟ้าในภาคใต้ในพื้นที่สองสามจังหวัดชายแดนเนี่ยนะครับ แต่เป็นหลักๆเลยก็คือเบตง เพราะว่าต่อไปเนี่ยเมืองเศรษฐกิจสามเหลี่ยมเศรษฐกิจก็จะเป็นเบตงอยู่อำเภอหนึ่งด้วยนะครับหนองจิกปัตตานี แล้วก็ตุไหงโกลก
สำหรับน้ำจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนบางลาง สามารถอำนวยความสะดวกในด้านการชลประทานให้กับพื้นที่เพาะปลูกของจังหวัดยะลาและปัตตานี เป็นพื้นที่ สามแสนแปดหมื่น ไร่ ซึ่งน้ำที่ปล่อยออกมาสามารถนำมาผลิตไฟฟ้าได้เฉลี่ยปีละ สอง ร้อยแปดสิบเก้า ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง ช่วยส่งเสริมระบบไฟฟ้าในภาคใต้ให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้น นับเป็นผลพลอยได้ที่มีคุณประโยชน์มหาศาล นอกจากนี้อ่างเก็บน้ำเขื่อนบางลางยังช่วยบรรเทาอุทกภัยในบริเวณตอนล่างของลุ่มแม่น้ำปัตตานีที่เคยเกิดขึ้นเสมอได้เป็นอย่างดี รวมทั้งเป็นแหล่งประมงน้ำจืดที่สำคัญในภาคใต้ที่ช่วยเสริมอาชีพและรายได้แก่ราษฎรที่อาศัยอยู่ใกล้เขื่อน และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดยะลา
เราติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ เป็นโรงไฟฟ้าที่เป็นอุโมงค์ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ย ก็ได้ประโยชน์จากน้ำส่วนหนึ่งที่มาลงในเขื่อนบางลางเองด้วยนะครับ ซึ่งเป็นน้ำต้นทุนนะครับ ถ้าเรามองแล้วเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์อีกนะครับ กับเขื่อนบางลางเอง
จากเขื่อนบางลางสู่การพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังน้ำบ้านสันติที่เกิดจากการก่อสร้างเขื่อนบางลาง ถือเป็นโรงไฟฟ้าใต้ภูเขาแห่งแรกของประเทศไทยที่มีการควบคุมด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง สามารถสั่งการและควบคุมการเดินเครื่องได้โดยตรงจากโรงไฟฟ้าเขื่อนบางลาง สามารถอำนวยประโยชน์แก่ราษฎรในท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี
เมื่อก่อนtak ada kau masa tu ไฟฟ้า tak ada pakai lilin pakai เทียนแบบนี้ duk duk ส่วนตัว duk legelak you duk legelak belaka lah dah. Mung duk pak mung aku duk pak ku jadi ต่างคนต่างอยู่แบบtu tak serupa dengan sini lah. Boleh jadi kampung Santik ni kita buat semua kita hok duk bawah ni pakat mari duk setupuk belaka, duk sekali ruang ruang pakat campur tangan duk belaka. Lah ni enggak pakat seni belaka lah buat kita jadi jadi seni belakaแบบtu dah punya nah. Bandar lo ni seni ต่างคนต่างอยู่ก็ pakat seni suka hati sejuk ada gapo tolong ช่วยเหลือ mungku แบบtu lah dah. Buat kita lo ni ya แบบtu lah.
Api pun ada, air pun mudah.
Ah, ada subak, ada belaka. Anak mai pun siap belaka dah, mau sekolah kita anak-anak pun boleh ngaji. Api pun tu nebel duk ayat tu siap belaka sudah. Jadi ภูมิใจ belaka lah buat kita tu.
นับจากนั้นเป็นต้นมาทำให้เกิดมีโครงการไฟฟ้าพลังน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกมากมาย กระจายไปยังพื้นที่ที่ห่างไกล จากน้ำสร้างพลังงานไฟฟ้าส่งถึงไฟฟ้าบนดอยให้ชีวิตกับทุกคน